สวัสดีพี่น้องนักลงทุนสายเลือดบล็อกเชนทุกคนทุกท่านเลยนะครับ ตามหัวข้อคลิปวิดีโอนี้เลยนะ ผมจะมาอารัมภบทในเรื่องของ Fed นะครับ เมื่อคืนที่ ท่านประธาน Fed ออกมาแถลง และก็ให้สัมภาษณ์กับนักข่าว ขอบคุณเพื่อนสมาชิกทุกท่านที่เข้ามากดไลค์เข้ามาคอมเมนต์เมื่อตอนตีสามตีสี่ใน YouTube ชุมชนนะครับ เมื่อคืนผมก็จดไว้เท่าที่จดได้ว่า Fed เขาพูดอะไรบ้าง ก็ต้องขอเรียนสั้นๆว่า ทุกอย่างเนี่ยมัน เป็นการส่งสัญญาณได้มึนมากๆนะฮะสรุปสั้นๆคือยังคงอัตราดอกเบี้ยไว้ ยังไม่มีการขึ้นอัตราดอกเบี้ยนะท่านเป็นห่วงในเรื่องของตลาดแรงงาน ท่านต้องการรักษาระดับการจ้างงานไว้ ประชุมครั้งต่อไปวันที่ สิบห้า และ สิบหก มีนาคมที่จะถึงนี้นะครับ นั่นคือประชุมครั้งที่สองของปี สิบห้า และ สิบหก มีนาคมนี้ หลายคนมองว่าน่าจะขึ้นดอกเบี้ย หลังจากการประชุมครั้งหน้านะครับ ก็น่าจะมี action ในการประชุมครั้งหน้าหลายคนมองไว้อย่างนั้น ทีนี้ก่อนอื่นเลยนะครับ วันนี้ตั้งแต่เช้ามาเนี่ยผม เข้าไปดูทั้งใน ซี เอ็น เอ็น ทั้งใน Bloomberg ทั้งนักวิเคราะห์ไทยและเทศนะเพื่อนๆ ในช่องคอมเมนต์เนี่ยทุกภาษาเนี่ยนะฮะ มีมุมมองเหมือนกันหมดนะฮะ ก็จะมีฝั่งที่แบบว่าหัวเสียกับทาง Fed ว่า ทำไมประชุมกันจะเป็นจะสิบรอบอยู่แล้วยังไม่ขึ้นดอกเบี้ยสักทีตลาดหาทิศทางไม่ได้ มันเลยทำให้แบบ ทั้งหุ้นทั้ง Crypto เนี่ยตอนนี้ไปไม่ถูก แล้วก็จะมีกลุ่มคนที่แบบ กะไว้แล้วว่าจะต้องออกมาในลักษณะนี้นะครับ ทั้งนี้ก็เห็นต่างแต่ไม่แตกแยกนะเพื่อนๆ เพราะว่ามันมีหลายพอร์ตการลงทุนนะครับ บางคนตอนนี้ทำเป็นพวกสาย short เนี่ยอาจจะเปิดแชมเปญอยู่ก็ได้นะฮะ พวก long ก็อาจจะเครียด long leverage อาจจะเครียดกว่า นะฮะ เพราะฉะนั้น ไม่คือไม่จำเป็นอย่าอย่าแบบว่า คือเห็นต่างแต่ว่าอย่าอย่าแตกแยกกันนะฮะ เพราะว่า พอร์ตจำนวนเงินนะฮะ ความ time frame ก็ไม่เหมือนกัน วันเกิดก็ไม่เหมือนกันนะเพื่อนๆนะ เป่าเค้กกันคนละวันอยู่แล้วนะครับ เอาล่ะ ในเรื่องของไฮไลท์ของเมื่อคืนนะครับ มันก็มีตอนที่ท่านประธาน Fed บอกว่า ท่านบอกว่า I think there's quite a bit of room to raise interest rates without threatening the labor market นะครับ ท่านบอกว่าผมคิดว่ามันมีช่องที่นะมีจังหวะที่จะขึ้นดอกเบี้ยได้อะมีช่องที่แซงพ้นอะนะ โดยที่ไม่กระทบตลาดแรงงาน ท่านพูดอย่างนี้ พอท่านพูดอย่างนี้ปุ๊บเนี่ย เสียงปี่เสียงระนาดลงเลยอะนะฮะ กราฟวิ่งเลยพวกเอ่อเอ่อ ten year bond นะครับ สองปี สิบ ปีเนี่ยนะฮะ มันขึ้นแบบเห็นได้ชัดเลยนะครับ แล้วก็ตลาดหุ้นก็ ลงมานิดนึงนะครับ ตลาด Crypto เคอเรนซีไม่เกี่ยวกับเขาก็ลงมาด้วยนะครับ ก็นะเหมือนเหมือนระนาดลงอ่ะเพื่อนๆนะครับ ถือว่าเป็นไฮไลท์ของเมื่อคืนที่ผมว่าสนุกสุดแล้วอ่ะนอกนอกนั้นแล้วมันจะแบบมึนๆนะว่าเอ๊ะท่านพูดอะไรหรือว่า หรือว่าเราง่วงนอนหรือว่าข้าวหมากที่เราทานไปนะครับ ก็นักข่าวถามว่า ท่านท่านครับ ถ้าท่านขึ้นดอกเบี้ยสักครึ่งเปอร์เซ็นต์ล่ะนะฮะ แกก็บอกว่านะ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ จะได้ไหมขึ้นได้ไหมนะแกบอกว่าได้นะก็เป็นไปได้ แกบอกเป็นไปได้ เพราะว่าเศรษฐกิจมันดีกว่าในช่วง เดือนมีนา สองพันยี่สิบ อยู่แล้วดีกว่าเมื่อ สอง ปีที่แล้วนะฮะในช่วงวิกฤตตอนนั้นนะที่วิกฤตโควิดเพิ่งเริ่มนะฮะ ทั้งนี้แกบอกว่าตลาดแรงงานเนี่ยมันไปได้สวยนะ labor market ท่านพอใจตอนนี้คิดว่าถ้าขึ้นดอกเบี้ยก็ไม่น่าจะกระทบมากเท่าไหร่นะครับ เพื่อนสมาชิกจดไว้นิดนึงนะครับ ซี พี ไอ Data นะ สิบ กุมภาพันธ์ สองพันยี่สิบสอง นะครับ สิบ กุมภาพันธ์ สองพันยี่สิบสอง ดัชนีราคาผู้บริโภคนะซึ่งจะเป็นอีกหนึ่ง ตัวชี้วัดว่าอัตราเงินเฟ้อจะเป็นยังไงนะ ทั้งนี้คือเท่าที่ฟังเมื่อคืนเนี่ยเราเราเข้าใจแล้วแหละว่า ในเรื่องของเงินเฟ้อเนี่ยมันคงไม่เบาลงในเร็ววันนี้นะครับ ท่านคงเข็ดที่จะพูดคำว่า transitory นะครับ ท่านเคยพูดไว้เมื่อปีที่แล้วบอก เดี๋ยวมันผ่านมาแล้วก็ผ่านไปนะฮะ transitory นะฮะ สรุปโดนโหโดนโจมตีทุกฝั่งเลยนะ ก็มือใหม่นะครับ ในโทรศัพท์มือถือเนี่ยควรจะมีตั้งเวลาไว้สองประเทศเลยนะทั้งประเทศไทยแล้วก็เวลาสหรัฐอเมริกาตั้ง Eastern Standard Time นะเพื่อนๆส่วนใหญ่แล้วจะเป็นอย่างนั้น เพราะว่าสายข่าวที่ออกมาแบบเร็วสดเนี่ยเขาไม่มีข่าวแปลเป็นเวลาไทยแน่นอน เราจะต้องมีตรงนั้นไว้นะครับ ถ้าอยากจะเป็น นักเทรดที่แบบว่าพัฒนาขึ้นมาเป็นมือระดับสมัครเล่นเป็นมืออาชีพเนี่ยต้องต้องต้องรู้เวลานะเพื่อนๆตรงนี้สำคัญนะครับ แล้วก็ Fed ท่านบอกว่าท่านเชื่อว่าในเรื่องของ supply chain เนี่ยระบบการขนส่งเนี่ยน่าจะอยู่กับเราตลอดไปนะท่านมองว่านโยบายคือเหมือนกับ โทษจีนหรือเปล่าไม่รู้นะท่านก็พูดว่าโดยเฉพาะปัญหานโยบายที่ประเทศจีนเนี่ย one case policy นะครับคือประเทศจีนเขามีในเรื่องของ one case policy ถ้าเพื่อนๆจำได้ที่ผมพูดไว้ว่า ถ้าเกิดเขาตรวจเจอโควิดหนึ่งเคสเขาปิดเลย นะครับเขาปิดปิดเมืองเลย คือ จิ้มผิดจมูกเดียวเนี่ยพังทั้งมณฑลน่ะคือปิดเลยแล้วตรวจทุกคนนะครับไม่ว่าจะเป็นท่าเรือไม่ว่าจะเป็นเมืองจะเป็นอะไรเนี่ยแล้วเขาควอรันทีนกันแบบเป็นล้านล้านคนแล้วอ่ะเพื่อนๆครึ่งหนึ่งของประชากรประเทศไทยอ่ะนะที่ผมอ่านข่าวไปรอบที่แล้วนะรู้สึกประมาณสามสิบกว่าล้านคนน่ะตอนนี้คือล็อกดาวน์นะครับไม่รู้ว่าตอนนี้หลุดออกมาหรือยัง แต่ว่าท่านก็มองว่าเนี่ยมันปัญหา supply chain มันจะต้องอยู่กับเราไปอีกสักพักหนึ่งและยิ่งในสหรัฐอเมริกาในเรื่องของปัญหาเกี่ยวกับ การผลิตเนี่ยก็มีปัญหาเพราะว่าคนอเมริกันตอนนี้ คือไม่กลับไปทำงานแล้วอ่ะไม่กลับไปใน เอ่อ labor force แล้วอะนะครับ ก็ตอนนี้ปัญหา workforce ของเขามีปัญหามากๆนะครับ แล้วก็เชื่อว่าหลายประเทศเช่นกัน แต่ว่าตัวเลขมันอาจจะไม่ขึ้นมาให้เราเห็นแบบสถิติง่ายๆแบบในสหรัฐอเมริกานะครับ ก็ในเรื่องของภาษีท่านก็พูดว่าอาจจะมีการขึ้นภาษีนะครับ ซึ่งก็เป็นอีกหนึ่งวิธีที่จะมาแก้ในเรื่องของ inflation ในเรื่องของเงินเฟ้อนะฮะ ทั้งนี้ก็มีทุกอย่างที่ท่านพูดเนี่ยเป็นการส่งสัญญาณบอกว่ามีความเป็นไปได้นะ น่าจะมีความเป็นไปได้ คือการฟัง ประธาน Fed เนี่ยนะ คือจะต้องแบบ ผมว่าคนที่มีความรู้เรื่องเศรษฐศาสตร์และโหราศาสตร์เนี่ยนะครับ จะเก็ตที่สุดนะ จะพอแบบว่าเดาได้อะนะ <laughs> เพราะว่าทุกอย่างมันเป็นการส่งสัญญาณจริงๆนะครับ สุดท้ายแล้วถ้าให้ผมสรุปนะเพื่อนๆ ทุกอย่างเนี่ย ผมว่ามันอาจจะ ในเวอร์ชั่นของผมนะครับ ในเวอร์ชั่นของผม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ซึ่งแน่นอนไม่ถูกแน่นอน เพราะว่า ผมทำวิดีโอในห้องนอนไม่ได้ไม่ใช่ทำจากเรือสำราญนะเพื่อนๆ ในมุมมองผมเนี่ยผมมองว่าตลาดมันจะเหวี่ยงสักพักหนึ่งนะครับ แล้วก็หลายคนพูดอย่างนั้นตลาดหุ้นตลาด Crypto จะเหวี่ยง หรืออาจจะ ในช่วงหลัง ตรุษจีนเนี่ยมันอาจจะแบบว่า เออทุกอย่างมันปกตินี่นะก็ทุกคนก็กลับมาเริ่มซื้อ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 ใหม่อีกครั้งหรือเปล่านะก็จะเป็นขาขึ้น มาให้ดีใจอีกสักพักหนึ่งหรือเปล่าเพราะว่าหลายคนได้อั่งเปามาอาจจะไม่รู้เอาไปจอดที่ไหนอ่ะเพื่อนๆนะซองอั่งเปาคุณจะไปจอดที่ไหนจอดที่ธนาคารไปจอดที่ตราสารหนี้ก็คงไม่ใช่ตลาดหุ้นก็ไม่แน่นะครับหรือตลาด Crypto นะโดยเฉพาะพี่น้องสายเลือดบล็อกเชนนะก็ไม่รู้จะไปจอดไหนก็น่าจะอาจจะมาดันตลาด Crypto ก็ได้เพื่อนๆมันอาจจะไม่มีอะไรก็ได้นะครับเพราะว่าอย่าลืมว่าพื้นฐานต่างๆเนี่ยมันไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะครับ Bitcoin ก็ไม่มีการเปลี่ยนแปลงโปรเจกต์ DeFi โปรเจกต์ Metaverse โปรเจกต์ทุกอย่างทุกอย่างก็มีการพัฒนาเกิดขึ้นเหมือนเดิมไม่ใช่ว่า Fed เขาบอกจะขึ้นอัตราดอกเบี้ยแล้วเขาหยุด พัฒนาโปรเจกต์นะครับหรือว่ามันจะเกิด congestion น้อยลงนะครับกับ network ต่างๆไอ้ Nft รูปลิงก็ยังเป็นรูปลิงเหมือนเดิมนะเพื่อนๆไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะผมว่า มันอาจจะ ไปมีปัญหาตอนปลายปีก็ได้อย่างที่หลายคนพูดนะครับปัญหาปลายปีเนี่ยน่าจับตามองมากๆเลยว่า ถ้ามันมีการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยแบบ สามสี่ รอบแบบเป็น เป็นคอมโบมาเนี่ย ก็น่าเป็นห่วงนิดนึงนะครับทั้งนี้ทั้งหมดที่พูดนี้ไม่ใช่ financial advice นะครับทุกคนย่อมจะต้องมีทฤษฎีเป็นของตัวเอง เพราะสุดท้ายแล้วตกกลางคืนไม่มีใครมาเครียดแทนเราไม่มีใครร้องไห้แทนเรานะเพื่อนๆโดยเฉพาะสายเทรดฟิวเจอร์นะครับระวังให้ดี เอาล่ะวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับนี่คือตัวเลขผู้ติดเชื้อและผู้เสียชีวิตรายวัน เช่นเคยนะเพื่อนๆการ์ดอย่าตกทั้งในเรื่องสุขภาพและในเรื่องการลงทุนขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีขอให้ทุกคนปลอดภัยดูต่อไปครับผม